สบายดีน <spe ek trolls> ้องโบโอ้เห็ดยังอยู่นี่นะมาจบมือเงินเลยล่ะโอ้มาจบมือเงินย่านมัวควายมาคว้านโอ้แต่เล้วทางแต่มือได้นี่นะแต่มือซึ้งแต่เล้ววานนี้ เจ้าสบายดีเนาะผู้เบ่งผู้ชมผู้ติดตามสาบุญมาเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามืม่นี่กับเั้คามส่ซ่องบุญมาเซแนลอีกแล้วเนาะืมอนี่สาบุญมากกมามหาน้องบูเนาะในยิ่ข่าวข่าวว่าเพิ่นนีได้อะนะน้ามานาบาดานไม่เนาะซั่นแล้วไปแสดงควาวยินดีพร้อมๆกันเลยเนาะ เจ้าเนาะนี่ก็มาฮอดอ่าเฮือนน้องโบเนาะนี่ก็เป็นเฮือนใหม่ของเพิน่นเพิ่นก็นยังบ่ทันได้ประกอบหลังของหลงังคาเนาะเพิ่นก็นั่งอยิบผมใหม่พี่แหละเจ้าสบายดีน้องโบโอ้เฮหตยังอยู่นี่นะมาจโบเฮือนเลยโอ้มาจโบเฮือนย่านมัวควายนาคาโอ้ทางแต่มือได้้นี่นะ เต่มือซื่นกับเล้ววันนี่โอ้ทางแต่มือซื่นนี่ก็ได้อนาดาไม้เนาะไผก็มาทางให้นี่นะสร้างสร้างลืมสื่ออะไรคนมาจะมาทางซ้ายโอ้คนมาทางให้นะสคาสคาเอามุกนี่แหละเออสามุกดาวันบ่โอ้สาวมุกกีต่อมาถ้าได้ก็ข้าทางใดเพื่อนนี่ แปดพันสามโอ้แปดพันสามทางแต่น้ำไม่ซื้อ,อบอกเลยใบใดนี <บา S 1> น่ยมวุฒทันมียมวุฒทันมีแบบว่าคือเทายามัมวุฒิเมาอยู่เป็รับไปแร้งนะแบบว่าอยากคนรักอ,อู้หูหูโอ้อันนี้ของเจ้าบ่ตัวนี้กะบ่ของเฮือนหลัง,งน,งนี้อืมน้ำพึนยมวุฒทันชื่ <บา S 1> อหาเนาะเออเบบว่ายมวุฒทันออกมาอยู่เ <บา S 3> ออคือว่าเฮือนแล้วจิ้งไส้หายเนาะน้ำโบเนาะเออแบบนี้ดีน้ำพึนเนาะ พี่เพิ่นก็ได้น้ำสั่งบาดาลแน่เพราะว่าจิโกเฮือนเนี่ยเนาะ<ด>เหตุเฮือนผดต้องได้ใส่น้ำเนาะ<ด>อ่าหลังค่านี่เมื่อได้สชชิโมงนี่ว่าความเบื่อประมาณน,นี้หรือว่าอื่นร่วมือฮื่นะเพราะว่าตัวนี้กับสร้างเพื่อแตังดองมาแบบกบไม้ซอยไม้ให้มันละเอียดก่อนแ่นั้นอาจจะเป็นือ ลืมอีกชมสมมื้อกลางหน้าเพื่ออะไรจะกินเังได้เพราะว่าตอนนี้กินขี้ขุนข้าวเห็มันแล้วก่อ็ไม่เลยอดได้แห้ไม่ได้ครบแล้วโอ้ไม่ได้ครบแล้วเนาะเลยหรือว่าเครื่องล้างข้าวว่าช้านะเนาะโดยมีแต่ถ่านรอสร้างกับอาผู้จีอันมาเห็ดนี่ยนะเนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นว่างแล้วมันบ<ด>อกแต่ก่อนเพิ่นค้าดับหน้านะว <laughs> ันนี้เพิ่นกะดำหน้าสำเร็จแล้วเพิ่นกะสิได้อะนะ เห็ดเฮือนนองบูนาะสร้างในบ้านนี่บ่สร้างโอ้บ่อสร้างหาสร้างประจำหัวเตียงสร้างแก้วโอ้ขาประจำัวเตียงนาะสร้างเนาะคือว่าเพิ่นนานาตะกี้เพิ่นค้ามียกแน่ดำหน้าแน่น้อเมื่อนี้เพิ่นว่างแล้วเพิ่นก็ได้จะมาเห็ดไห่แบบต้องมีสร้างส่วนตัวอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยเห็ดเนาะว่าง่ายๆเออนี่บ่อเตียงบ่สิเป็นคนเห็ดไหหลังคานอ่งนี้อือ คนนัดและมือแรงคนหนึ่าเพิ่นที่รกเพิ่นนักเต,ต็เมเมื่อวานนี้แต่ว่าพอม,มว่านี่เราฝืนก็ยังยากหลายอยา่างวอลเปเปอร์หนิดนัตนเฮือนน้องไอเดียโอ้เพิ่นเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียโดยลแล้วงเราบ่เฮือนน้องไอเดียที่สิแล้วแล้วเนาะก็ยังบ่ฮูเล้ยแล้วหรือว่ายั่า่งูเพราะว่าแต่ว่าแน่ๆคือมื้อนี่นะสร้างมันที่าองมามเมบิ่ดี๋ยวเพิ่นจะสิมาเรื่อยไหมใส่ซอยกบไม้ไว้จังแม่นะแล้วก็ ไม่ป้าไม่ใช่ใหม่คือผู้เห็นอยู่ในแถวเฮือนจันโอ้เพราะว่ามีสร้างอยู่ในบ้านนี่อีกบแสรงว่าสร้างผู้นั้นมาประสมก,กันกับสร้างในบ้านนี่เนาะบอเราบทีเห็นเราสร้างในว่าในบ้านนี่เรายเห็นแล้วว่าราคาโหดพวดเราอยากได้แพงไว้สร้างในบ้านนี่เลยปัดออกอืเด่นเห็นใจเพื่อนตูแพงหล่ากบได้เขาก็ได้แนนนนนม่เนาะ บ่าแพงเกินเนาะเบยบซ่างเพิ่นสิมาเห็ดตกลงราคากันแล้วบ่เรียบร้อยละรวมทั้งมุ้งทั้งกคเขาข้าวเพิ่นกะเอาแต่สามหมื่นเพราะว่าเพิ่นเห็ดหลายคนมุ้งหลังคาดพื้นน้ำแต่มหมื่นเดียวสร้างในบ้านได้หมื่นหาโอ้เงินกันหาพันเนาะจับเงินวันนี้คือเป็นสี่หมื่นว่าหลายร่างกะือว่านลีเนาะมันตัวใดมันถือกะ ย่างสร้างนั่นแน่นา่ะลายช่างอยู่ <laughs> แต่ว่าเรื่องสีมือกะยังมาทันหู้เนาะ <Okay. S 1> มาภัยสิคาก,กูภายก็ยังมาทันหู้เนะ <Okay. S 1> าะก็ได้สร้างกายสร้างนี่สมมติว่ามาเฮ็ดนี่มาก,กินเขาน้ำน่องโบบ่ <Yeah. S 1> คือว่าอะไรนี่ต้องกินอยู่พี่นอนอยู่พี่พะโกระต้นนะคะโอ้ช oh. ่างงานพูว่าช่างแก้วช่างแก้วนี่ค้นบ้านได้กะหู้บ้านเล่าเนี่ยแต่ว่าหู้แต่ว่าผาประจําของปราเตียง โอ้แต่ว่าเรามาเห็ดนี่เราต้องนอนอยู่พี่แล้วเนาะโดยเพราะว่าถ้าจะเป็นกาข่ากำนามกะมาเตียงแล้วก็สิมาส่งตลอโดดแน่จมบางที่เราข้าเวเยียกกะเฮาเฮาเพินกินนะเผินเห็ดตัวเห็ดซอยกัน,นโอ้เอบส้างเผินมาเห็ดเฮือนเลยเฮาแหละเผินกินอยู่ทำเฮาเลย,ดดเลยโดยโอ้เพราะว่าบ้านเผินกไกลเลยเนาะโดยเพินก็นต้องอาา่ะนะนอนพี่แล้วประวัติเที่ยวไปทเที่ยวมามัอนกันอย่างเงี้ยคือว่าแล้วเนาะ เงิค่า,าน้ำมงน้ำมันอีกแน่ค่าสิ้นเปลืองก็เพิ่มขึ้นอีกมันยังว่าแบบกินอยู่บนเตียงมันก็ชอบบอกด้วยแได้น้องบุก็มีส่วนแล้วมีส่วนทำผิดชอบแล้วก็บอกแต่ว่าบางที่แบบเราไปทางอื่นเราไม่ได้มาส่งแล้าขาวข้าเยียกก็คือเฮาเฮ็ดือก,กินคือเฮาผิดชอบเบิร์ดยาลักๆกกับเฮาพี่แหละกับเพิ่นกับคนละบ้านคือกันเนาะบาเตียงกันเนาะเพื่อเพิ่นไปเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็มีเวียกหลายเวียกคือกันเพิ่นกับ คือว่าได้มาเหตุเฮือนเฮากับเฮาครับพี่ชอบเนาะดูอืมโอ้ในชีวิ้เฮือนงามเลยเด้จังไหนก็ออกมาอยู่พี่แล้วเนาะก็เรียบร้อยแล้วออกมาอยู่พี่แล้วน้องโบนี่ดูอันนี้เฮือนเฮือนพี่น้องว่าสระหลังหนูเฮือนพี่น้องอันนี้บาดอันเฮือนตัวเจ้าปุ๊กนั่นน่ะเฮียได้ได้เสียอันนั่นนะเฮือนหลังตัวเจ้าอยู่เฮือนเจ้าเองนะหลังน้อยฮะแมน สีได้ย้ายออกแล้วตอนนั้นกันเลื้อหลังที่แล้วกต่ได้ปลูกเป็นย้ายของเพื่อเพราะว่าดินเน่าก็เป็นดินเท่าเป็นดินเพิ่ชเออเป็นดินเจ้าว่าตัวจะปลูกนั่นนะโดยอ๋้แบบเจ้านะมาขออยู่น้ำเพิ่นชื่อโดยอืมอันนี้ดินดินเท่าที่ไหนเนาะเออเป็นดินเท่าเลยแบบพี่น้องบ่ขออยู่พี่น้องบ่อีนว่าไหนดินตัโตขึอนเก่าน่ะขออยู่น้ำป้าลุงนี่ยแหละขออยู่น้ำเพิ่น เราไม่ไดดินวันนี้ลราเพิ่นราคามีการเฉลี่ยออกมาเรามาซื้อดินนี้อยู่ในราคา4,000บาทอ๋อกูบอกเนาะ4,000บาทกันเนาะดินพุ่งเพิอนไหมในบริษัท4,000บาทโดยเป็นดินร่วมบ้านนะดินกเกษตรกรของบ้าน,นอะอไรเงี้ยดินอของเต่ตพอเถ่าพุ่นละแบบเพิ่นปั้นไห้เนาะเพิ่นปั้นไห้อย,ยู่เพิ่นกระขายถึอเนาะโดยแบบแบบแบบแม่นบริเพิ่นนั่นนั่น มันเป็นดินร่วมบ้านดินคงบ้านนะแบบเป็นชวนช่วนหนึ่งซาขอคงบ้านนี่แหละเป็นดินร่วมแบบคือไว้ให้พวกบครอบซรุ่มทุกยากษมมีบอนที่อยู่อาศัยแ,ลแหละคือคนแบ่งให้ในราคาสี่พันบาทขั้นโมบา,ายกับแบบนันกับปิดกุดโคงบ้านอีกเพราะว่าเงืนตัวนั่นแบบขากอาเขาวาัดเบิดด้ซะโอ้แนแถวนี่นี่เม่นเบ่ดบ่หน่แถวอันพุข่อนแถวนี้นเห็น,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 นไหมเออดิอนร่วมบ้านเบิด ด,ยยดนะูยังดีได้เนาะได้สี่พันบาทเนาะหายากได้เดี๋ยวนี้ดินสิได้ต่อหนึ่งสี่พันบาทนะนือ<ด>ว่าคนขายหายคนที่ตรงนี้บนผูกสนะั่งเนาะน้องโบนเนาะโด,ยโดยโูย่าสี่พันบาทอะไรก็แบบเคนแก้ไขคนทุกข์ยากมาง่ายๆเนาะโดูกังนั่นก็สิได้มากแนะ่นอนเฮือนเก่ากันเนะาะการถาว่าเฮือนอันใหม่แลนะ้วเนาะเดินใหญ่ลงมาอยู่พี่แน่นอน บันไม่ถา่าเลยเอาลงมาน้าบ่าไม่ถาค่ะขันจมุว่าลงมานีทำเล่านะั่นก็ได้้าเลาอย่างมา,ากกหแล้วก็เสียเรามาอยู่้าเล่าบ่อยอย่างมากแล้วก็ไม่จำเป็นเราอยู่พุน้นหาหแรกเราคือสีผมมาดอกเลยเพราะว่าเราสีอยู่นในมือแพ้วโอ้เพราะว่ามีม,ม,มีมีผู้ยูมล้าแล้วมันบ่โดยอืมมีผู้เบิรงนเพิพ่์นก็นอยาาอยููเพื่อนก็เพื่อนเข้าเพินแน่นาะเพินก็อย่างยู่เพื่นอนตัวเองแม่ว่านั่นไข่ลับเบาดบาดเพิรนนะ แบบเดียวไปเศร้าแล้วก right? ับวัน้แห้งคุ้มแกแดงอยู่โอ้ยังบวเศร้าอยู่ดยอืมเปือกแดงว่ะดยแเกงให้มันแห้งดีไปเลยคุมแห้งตเกดให้มันแห้งไวมันแบบมันผ่ามันคุมได้มันก็ชอดยผัวไวในแบบหนึ่งเอาบ่อน่คือคุมไปได้นี่นะจูดไพ่นี่แหละเผาเน้อย่างคือวะเผาขางไพ่ห่อนวมานคุออจี้ให้นใหม่ละ จีเปลือกนะโดยจีเนี่ยละกัมกัมให้มันลูกลูกเป็นไพ่เนี่ยแหละแล้วก็มันดับกับเป็น่านแล้วก็มาขางห่ง้มแล้วนปนอน่นฮุมเนือห่มมาข่าห่มไ้ห่างๆพอดีมันถืออายมันมมแบบห้มันพอดีถืออายแบบง่ายๆกับห้มันถืออายหอดอายนะั่มันแทนน่นเนาะหากใข่อยู่บ่อขาห่มนี่นะแล้วนะ หากเอาโฮมได้ส่งมือก็ซ้ำหั่นแล้วมันก็ไม่มันไถกลมมันโบเซานะเห็ดหม้อมาซ้ำนั้นหายเงมุท่านจะพาเราไปหาหมอบ่หมอนี่เป็นไปม่ได้ปัวแบบห้ามปัวเองเชื่อไปหาหมอกับมันโบเซากับคือเขาบอกอะไรกับเบิ้ลงินตื่นกันแล้วระยะท่านจีดีเยอะใส่ยาพื้นเมืองอ่ะเนาะใส่ยาพื้นเมืองอ่ะมันก็คือจีดีไปโอ้แห่งขึ้นบนเนาะโ่มแล้วเนาะโดยกคใส่หลายวิธีเนาะโดย วา่าแล้วเพิ่นกะถ่าแน่เนาะเพิ่นกะจะเศร้าหยาคือว่าแล้วบ่คือคนน้อยคนหนุ่มได้เนาะพอจ้าได้เป็นได้จะเศร้าแน่นะบ่เช้าแล้วนั่นเหตุการณ์ปกติเลยเศ้าแล้วเห็ดเวียกได้ปกติเลยเป็นได้ๆผู้บอกผู้บ่าวบ่ได้โทรมาหาบ่บ่ตอนนี้บ่ได้ว่นแล้วบ่ได้ว่นแล้วแต่ว่าเพื่อนเห็ดเพื่อนให้มันแล้วก่อนเลี้ยงผู้บ่าวย่าตละ Ồ, nhà lẽ là bỏ Rồi. Rồi. Mười hạp lẽ thôi sập cả Mười hạp đây ta sẽ nó nông bố nó Rồi lệch của nó nông bố Chẳng vào gần mày nó Rồi Nhưng phần cả anh nhu cả Nhân nói dù nó Rồi Hoàn bộ anh sao thân đấy nó 18 18 bẹt bì Ừ Cảm ơn cả Bộ anh พ่าววนไปไหนพันมาว่าเพิ่นแกะอายุยังน้อยเนาะ78ปีเห็ดเชื่อเห็ดซานทำมนแล้วก่อนคือผู้เห็นแม่เจ้าไปทางใดนีิแม่เป็นงัวรับไว้คอยอยู่ดอกนะโอ้ไปเลี้ยงงัวงัวเจ้าเองบ่บ่งัวลุงเลี้ยงรับจ้างเนี่ยนะวันละสามสิบเอาเป็นเดือนโอ้แบบเลี้ยงงัวรับจ้างดวยอืมวันหนึ่งสามสิบพันจักโตเป็นเลี้ยงงัวเก้าแปดตัวงัว มัวไหนป้าไปเลี้ยงอยู่โคกบอกคือว่าอยู่หน้า่นเองบอกเลี้ยงอยู่โคกมีร่วมแปลงอแยแถวไม่เนี่ยเราเลี้ยงไปหน้าคนกับพี่บอเลี้ยละเขาเห็ดหน้าเบ็ดเขาเห็ดชวนมันชวนยางแน่นอนะเลยเบ็ดไปนำกะมาาคนนี่กะลูกควนเวลาน้องบูโดนแน่นอนเลยกะสีคอตัวกับก้อนเนอ โดยขอแสดงความยินดีน้ำน้องโบเนาะที่ได้อนาน้ำสั่งบาดาลใหม่เพื่กะเพิ่นกะสิได้หลังคาเนาะมุ่งพราะว่าอีกจ็กสองสามมือเพิ่นกะคือสิได้เหตุแต่น้ำน้องโบเนาะโดยดขอแสดงความดีใจน้ำโดยสบายดีน้องบสบายดีเลยสบายดีโดยเนาะผ่านไปนั่นกับเมนการโอลุ่มดีวว่าการสอบถามน้องโบเนาะเพิ่นกะก็ได้น้ำสั่งบาดาลใหม่เพิ่นว่าเนาะ อันนี้แมนนำสั่งของเพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่าใดนี่ยังบ่ทันใส่เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาอยู่ประจําในย่านคนหลักเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยใส่แบบหยวกเอาก่อนเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็หากบุญแล้วนี่ก็แเมนหลังคากับเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ม้งเพิ่นว่าอีกจักสองสามมื้อเพิ่นว่าเนาะสร้างเพิ่นกําลังจะวางเพิ่นก็จะเข้ามาเบิ่งในการเฮ็ดหลังคาเฮือนเพิ่นว่า โดยสาวนี่สาวบุญมากอะ่ะขอขอบุกขอบใจเนาะสำหรับผู้เบ่งผู้สมหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเ่ว่าจะเป็นทางภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ให้การติดตามเมื่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าขอบใจทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาหาสาวบุญมาเนาะเพื่อปรับบรุงเหตุคลิปหรือว่าเพื่ออนาให้สางคลิป ต่อตอไปให้ได้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะในสุดท้ายนี้สาบุญมากกะขอให้พ่อให้แด่ผู้เบิ่งผู้ชมจงมีสุขภาพเข็งแ็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะในสุดท้ายนี้ก็ขอเก่าคำว่าสบายดี